โอเคครับผมก็สบายดีเซวร์ไลา์เจอทุกคนด้วยเนาะวันนี้เขาก็จะมารีวิวตัวฮันมะบากินั่นเองเนะเาะเขาเบิง่งสกิแลแรกของมันเลยเนาะมันมีอย่างเนี้สกิลแรกของมันจะมีดาเมจ3,100%และเฮดให้สตูสั้น5ีแล้วก็ยังมียกเลิกภาวะอมตะอีก5ีเนาะ บอกเลยตัวนี้ดามจจัดจ้านแน,น,น่นอนส่วนสกิลสองขามันปิดการสร้างบารียรในพื้นที่ CV เนาะแล้วกันยังเพิ่มพลังโจมตีอีก300%แล้วกันยังมีรีเซ็ตสก,กิลอีกเนาะตัวนี้บอกเลยออกสก,กิลรัวๆแน่นอนมาเบิ่งความสามารถให้ป,ปืนเนาะปิดการเพิ่มแร่หนึ่งพันนั่นเองเนาะ คือเพิ่มแรงคูณสองครับส่วนเกียร์ค่อยใส่มันคิดมากเลยเนาะช่องแรกช่องกลางเป็นหน้ากากาปีใหม่ช่องท้ายเป็นเกียร์กระดิงะ่งครับมาเฮาไเบิงสเตทหลักกันเลยเนาะว่าสกิลมันจะเป็นแนวแด <c oughs> สลับด้านที่เฮาจะเทสแมนด่านส0่รอมโบมีเนาะ 396เป็นดานทีน่นเขาสามารถเบิง่งค่าเลือดได้ค่าเลือดบอสไปันเลยเบิง่ง <c oughs> นี่เปล่ออกมาเลยบาคิหอนอ้าป,ป้อมว่าจะไหนบับสกิลสองแดนไปแ่นไปบอบสกิลหนึ่งได้บอบับตอ่อสกิลห,ห,หนึ่งบอกสกิลหนึ่งยังบอสใเนาะ บอตตียังบอตายตีคำใดไปสกิลหนึ่งวัชเนปป้าไปแล้วข้อหนึ่งเนาะขีดนึงดามเมจสกิลหนึ่งมันปล่อยออกมาอีกกันนี่มีสตันพร้อมนานห่าวิบอกเลยโหดโหดบับละเกตเตสกิลหนึ่งตีคำใดาปตีคำใดไงแหงแล้วเนาะปล่อยออกมาอีก ทักิวบอกเลยมาแหงเอาเขาไปเบิรงกันใน PVP เนอันจะเป็นแังไงนโอเคครับเขาก็มาเบิรง,งใน PVP กันเลยเนาะว่ามันจะเป็นแนวไหนสำหรับบากิสำหรับทีมเขาต้องเจอขอคัดก่อนขอทีมที่บุตึงปไปไหน คัดคัดทีมนี้มีตู้บิน่นเขาเนาะน่าจะบวายคัดไปก่อนแถวนี้มีแต่ทีมันโหดเลยเนาะเออทีมนี้น่าจะพอสู้ได้เนาะเพราะว่าทัดไม้ของมันมีสองสามซีโตะบาเกะเขาน่าจะโซวันงานได้อยู่ไปเลยทีมหนึ่งมา บักกิลูกรักโซ่หน่อยดีมาแล้วรับสก,กิลสองสรีเซ็ตสกิลเนาะตีอ้อเนะตเห็นบอลเอเลนสตันเลยบอกเลยมาโคตรแมน่นโคตรแม่นแล้วกะดาเมจแหงอีกเนาะดาเมจดทัดไฟนี่บักกิไปเสร็จแล้วดีดีบักกิยังยืนได้อยู่เนาะ อ้ํอดีอ้ํดีเฮ้ยตึงจังวะบาคิบาคิสตันน้อยเต้เต้นี่เต้ไปแล้วว้าน่ะสตันยกแถวเฮ้ย,ยจะเย็นแข็งมาเกินบาคิบอกเลยทัดไมมนี่ยางมานี่ตายเลยนี่เจอบาคิเต้บาคิไปใช่แล้ว ยืนได้ยูบอบากีดน,นี่เงามาแล้วเตะเตะเข้าไปบุเข้าเตะมาหนึ่งก็เังไี่เข้าหรือบอนี่มาแล้วกำลังเตะเอเลนสตันอีกแล้วบอกเลยดาเมจไฟโคตรแหง้งบากียังยืนได้อยู่นี่แอ้วฟิลสตันบากีเตะอืม พัดไหมบอกเลยเยืนอายุยืนอยนูเจอบาีิพัดพัดพัดเริ่มสิบว,วัยทั้งเดี่ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เสียแต้มอัดบ้านนี่จะรวดอัดหน้าเลยเบิงเบิงเบ,บิงนี่ออลินนี่ถือสตันบอกนี่ถือะกิลบาีิได้ฮันสตันกีนี่ก้อนเป็นพาดแพ้ทาง,งเาเนาะ ทำทาดไ,ไฟเอรเินเป็นทาุไหมเจะสะ,ะบาคิยังยืนได้ยนาะน,นี่ตีธรรมดามันเป็นสกิลสองมันไม่แนมัน,มนบับบับโลเขาเนาะป้องกันทีมอีกบุตรนขงหน้าจะชนะ,ะทีมเขจาจะได้เนาะอีกแบมบเดียวเท่านั้นบาคิบาคิเตเตเต เต้นี่บอกเลยโคตแหงนี่สกิลสตันพอเนาะถือว่าใช้งานได้อยู่กับความสามารถให้เปิมเมนเพิ่มได้1,000สามารถออกไปใช้งานได้จริงโอเค okay, ครับก็จบไปเลยเนาะสำหรับการรีวิวบากี่เนาะไปยินดีกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ได้พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สบายดี